Rock, paper, scissors.
ครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่วง Playboy Review อีกเช่นเคยกับชุดใหม่ของ Vanguard V B T ศูนย์แปดขีดหนึ่งและขีดสองก็อยู่กับน้องใหม่ ก็ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อหมอครับ
อืม ส่วนเอกชัยอ่ะ นอนตีกันเชียงอยู่นี่ กินกล้วยทอดด้วย อร่อยเลยแหละ
ฟักทองฟักทอง
ฮะ
ฟักทอง
เอาทองทอดชุยอ่า ไม่เถียงแล้วมา วันนี้รีวิวตัวไหนก่อนดีหมอ ขีดหนึ่งต้องขีดหนึ่งแหละ
เอ่อขีดหนึ่งครับ
อืมป่าเดี๋ยวเราไปดูของในกล่องเลยครับบองนี้มีแค่อะไรบ้างนะครับคุณหมอ
เอ่อมีออลาแล้วลิงก์สำหรับขีดหนึ่งนะครับ
ขีดหนึ่ง
ส่วนส่วนขีดสองเป็นคาเงแล้วก็ Dimension Police นะครับ
อืมแฟนไดเมนชันก็นั่งอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนั่งกินฟักทองทอดอยู่
เขาจะทำเด็กมีมไง
อ่า
แรกคือ
อ่ะก็มาดูสุ่มหลังกล่องเลยครับ เบื้องต้นเนี่ยไอ้มุกเดิมๆเนี่ยไปนะเลิกเล่นแล้วนะ
ไม่เลยนะ
มันไม่เล่นแล้ว <laughs> ขี้เกียจอ่ามาดูว่าสามสองหนึ่ง
เออ
เฮ้ย
มีอะไร
ริงโจ๊กเกอร์
บอกตอนเขาบอกตอนไหน
เห็นตอนก่อนหน้านั้นเขาบอกอยู่เออออนละขึ้นไหมอ่ะ
ตอนแรกบอกหรอก
พี่พี่พี่กายอะบอกว่า
อ่ะเหรอ ใช่เหรอ
ตรงไหนวะ เมื่อกี้นั่งอยู่ เอาเหรอ
อ่ะไหนๆก็มันมีลิงก์อยู่ในกล่องนี้นะหมอ
ครับ
อ่านเทคเลยแล้วกันนะ
โอเคครับ ก็คือ soul blast เลือกนำการ์ดแตกต่างจาก drop ไม่เกินสองใบ call ลงช่อง rear ในสภาพล็อกนะครับ แล้วเมื่อ vanguard โจมตีก็คือตัวมัน โจมตีปลดล็อกกี่ใบก็ได้ unit ที่ถูกปลดล็อกจะบวกหมื่นนะครับ
อืมก็คือมัน
ก็ทำ wave ได้
มันตี van ตีข้างก็ได้แต่ตีตัวไหนก็คือได้ปลดล็อกอยู่ดี
ครับ
ข้อดี แล้วมันได้แชมป์ยัง
พูด
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบ
เศร้าอ่ะเศร้าใจอยู่
เกือบจริงๆอ่ะก็มันจะมีทั้งหมดสอง clan ซึ่งเดี๋ยวนี้เวลาเขาทำ booster ออกมา เขาก็แยกเป็น clan มาให้เลย อย่างนี้เลยก็
ว้าว ไม่มักง่ายมันในก่อนนะ
อืม โอ้ย เอาความจริงมาพูดอีกแล้วอ่ะรีวิวของ
ไม่เมื่อก่อนมันเรียงตามเลท
อ่าอันนี้ก็รีวิวของคุณหมอก็แล้วกันอ่ะเชิญ
ครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เทพสงครามมูวิชิตสวรรค์นะครับ คือซาโนโอะเมื่อลงสนามดู top สองใบเรียงบนเรียงล่างนะครับ แล้วแสดงต้องแสดงด้วยนะแล้วเทคล่างเขาบัสเขาบัสเออเขาบัสแสดงการ์ด top สองใบแล้วก็ส่งผลของ trigger นั้นนำขึ้นมือครับ ถ้าใน soul มีเกรดสามแสดงสามใบแทน
ก็คือถ้าในโซนเกรดสามมันจะเปิดสามแทนสอง
ครับ
ง่ายๆ แต่การที่เปิดคือขึ้นมือหมด
ครับ
โอเค
ถ้า soul blast เกรดสามใบก็ ก็ได้แค่สองใบ
อ่า
ก็อามาเทสือครับก็ตามที่เห็นแบรนด์ล่าสุด
โดนแล้วเหรอเนี่ย
โดนแล้ว
ทำใส่อีก
อ๋อ แล้ว
ใส่คู่กัน
แล้วเราจะบอกว่าได้ใครได้อีสี่สิบเก้าไม่รู้จัก
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับไม่เล่น
เอ้ย
เอ่อเทคคือเมื่อถูกแสดงด้วยเทคนะครับ จะบายบนสุดหนึ่งใบแล้วก็เลือก van หนึ่งใบบวกหมื่นบวก cri skill van rear ครับเมื่อโจมตีทิ้งมือหนึ่งใบดู top สามใบ เรียงเอา normal unit หนึ่งใบขึ้นมือ
อืม ที่เหลือไปเลี้ยงใบใบบนสุด
เรียงตามใจชอบไว้บนสุด
อ๋อ โอ้ตัวนี้ ตัวที่ทำให้ผมแพ้ได้อะ
ติดไว้ใบเดียวพอครับ
อันนี้ ทำอะไรได้บอกข้อดีมาดิ
เอ่อเมื่อลงสนามบาสหนึ่งจั่วสองครับแล้วเมื่อโจมตีทิ้งมือสามใบทิ้งมือไม่เกินสาม ถ้าทิ้งสามใบแถวหน้าบวกสองหมื่นตัวเองได้หนึ่งคลิ
อ๋อ
อ๋อ
บวกแค่ตัวเองเหรอ
ใช่บวกคีแค่ตัวเอง
เจ๋งเชียร์
บวกคีย์ตัวเอง
แต่แถวหน้าบวกสองหมื่นก็แรงอยู่สำหรับออราเคิล
อืม อ่าก็ ก็ออราเคิลในตัวนี้แบทเทิลซิสเตอร์
การ์ดใบนี้ไม่สามารถ ride ได้นะเป็นการ์ดเกรดสามที่ยืนสองหมื่นสามนะครับ ก็เมื่อลงสนามแสดง top ใบบนสุดห้า การ์ดใบนั้นไม่ใช่แหละการ์ด ถ้าถ้าการ์ดใบนั้นแสดงเป็น normal unit retire unit ตัวเอง retire ตัวเอง
อืม อ่ะ เฮ้ยแต่พลังเวอร์ดีนะฮะ
ก็นั่นแหละมันถึง ride ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะตัวถัดไป
อันนี้วิสครับ เมื่อโจมตี text rear blast หนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง จั่วครับจั่วก่อนนะแล้วก็ทิ้ง trigger หนึ่งใบถ้าทิ้ง <coughs> ถ้าทิ้งได้จั่วหนึ่งแล้วก็ตัวเองบวกหมื่นห้าจะจบการต่อสู้
อืม เล่นกับสายวิทย์ใช่ไหม
ครับแต่ก็ไม่ได้ใส่อยู่ดี
อ่ะตัวถัดไป
ตัวถัดไปครับชิมาครับก็ ไม่ไม่ต่างจากอาม่าเท่าไหร่
แต่จะไม่ได้บวกคี
เมื่อ เมื่อถูกแสดง top แล้ว เมื่อเมื่อถูกแสดงเห็นแล้ว bind top ใบบนสุด van บวกหมื่นนะครับแล้ว skill เมื่อลง ดู top ใบบนสุดเรียงไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้แสดง top ใบบนสุดแล้วก็ถ้าเป็น normal unit ตัวเองบวกหมื่นนะ
อืมก็คล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันได้บวกหมื่นอย่างเดียว ตัวถัดไป
วันนี้ก็แจกแค่แบบเหมือนกัน
มันมันแจก van หมด
เจมกันแต่ไอ้ตัวเกสามได้คีด้วย
เอ่อตัวนี้นะช่อง van rear soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง แสดง top ใบบนสุดนำกลับขึ้นมือแล้วก็ ใช้ผลของ trigger ถ้าเป็น normal unit จะบวกหกพันครับ ไดนาเมนเฟส ตัวนี้นะเหมือนจะเก่งแต่ก็กิน blast van นะฮะ เมื่อโจมตีแสดง top ห้าใบบนสุด เอ้ยเออถ้าคุณมีมือห้าใบ blast หนึ่งแสดง top ใบบนสุดห้าแสดงเป็น unit จนจบการต่อสู้นั้น คู่แข่งสามารถ call การ์ดได้เพียงการ์ดที่เป็นประเภทเดียวกับ unit ที่แสดงเท่านั้น ก็คือถ้าแสดงเป็น normal ก็การ์ดได้แค่ normal ถ้าเป็น trigger ก็การ์ดได้แค่ trigger เอ่อตัวนี้เมื่อลงสนามดูสามใบบนสุดเรียงตามใจชอบกับมีแค่นี้
หืม ตัวใส่ ตัวถัดไป
เอ่อตัวนี้วีรสตรีสงครามคิกะ ตัวคิกะวัน
ใช่คิกะ
มันชื่อนี้จริงเหรอเนี่ย
คิกะ ชื่อ
เมื่อ unit นี้โจมตีครับ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ unit นี้ได้รับห้าพัน
จบจบการต่อสู้ ตัวนี้
เนี่ยเทคสามัญประจำทุก clan นะฮะ เปิดห้าหาสามครับ แล้วก็ เทคบวกห้าพันก็คือ ถ้าเคยมีการแสดงดูกองการ์ดเอ้ยถ้าเคยมีการ แสดงกองการ์ดถูกแล้วเออแสดงกองการ์ด
อ่า
turn นี้ได้รับห้าพันครับ
ได้ถึงรวมถึงการเปิดห้าสามเลยถือว่าแสดง อ่า
ตอนนี้นะครับ rest unit นี้ text rear rest unit นี้ดูการ์ดบนสุดนำ เรียงไว้บนไว้ล่าง แล้วก็แสดงไว้บนสุด ถ้าแสดง เป็น normal unit unit แถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้บวกหมื่นนะครับ
ไปต่อไป
Battle Sister วาลิลาครับยิงก็มัน ไม่มี shield
ไม่มี skill ไม่มีชิมไม่มี skill เลยโอ้โห โอเคแล้วไปต่อไป
เอ่อตอนนี้นะ เมื่อลงสนาม blast หนึ่งนำ normal unit จาก drop zone มาแปะหัวกองครับ แล้ว unit นี้บวกหมื่นห้า เอามาเล่นกับอาม่าก็ได้ เอ่อตอนนี้ครับ text rear ครับ เมื่อลงสนามดูการ์ดสองใบบนสุด แสดงหนึ่งใบไว้บนสุด อีกใบไว้ล่างสุดครับ
อืม
ตอนนี้ครับ text rear เมื่อจบการต่อสู้ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในใน boost counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบดู top ใบบนสุด เรียงไว้บนไว้ล่าง ใช่
โอเค อ่ะต่อไปเป็นตัวตัวเรื่องของเรา
ก็เริ่มครับวิลสตรีแห่งสุริยัน
อ่า ต่อไปเป็นคี
คีพิทักษ์ครับเทค เทคไม่มีเช็คก็พิทักษ์แหละ
ชิวสามหมื่นอ่าแล้วก็คีธรรมดาที่เจ็บ
วันนี้ก็คี
อ่าแล้วก็
ปกติ
อ่าแล้วก็ดอใหม่
ดอแบทเทิลซิสเตอร์ครับ
โอเค แล้วก็ฮิวไปใหม่อ่ะ
ฮิวแบซิตเหมือนกันนะ
โอเค ก็ของก็มีประมาณนี้
โอเคครับ ก็ clan ออราเคิลมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลิงก์เลยครับ
โอเคครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นตัวของลิงโจ๊กเกอร์ครับใบแรกเกียรติสี่ที่กำลังมีประเด็นอันร้อนแรงในโลกโซเชียลในตอนนี้ครับวอลโฟเดเต้ อ่า เป็น con นะครับ ride ไม่ได้ แล้วก็ auto ช่อง rear นะครับเมื่อลงสนาม retire ตัวเองทันที นะครับ แล้วก็เพียงหนึ่งนะครับ เมื่อจบ battle นี่มันโจมตี vanguard cost คือล็อกมันแล้วก็เลือก unit หนึ่งใบของเราบวกหมื่นนะครับ ก็ เกรดสี่ธรรมดาธรรมดาเนอะไม่มีอะไร
ธรรมดา
ใช่ธรรมดา
<laughs> ธรรมดาเลยแน่ใจ
ยืนสามหมื่นแล้วก็มีดราม่า
เออต่อมาเป็น วี อาร์ ประจำ clan นะครับอัลเทริโกเมสยามีสองเทคนะครับ บอกไปต้นคลิปแล้วก็ไปย้อนดูอืม
ข้ามแล้วก็ตัวมา
นี่เป็นของเสริม delete ตัวใหม่นะครับเทคแรก auto เมื่อลงช่อง
วัดกะ
van นะครับ cost ซี บี หนึ่งทิ้งมือหนึ่งครับ อ่า เลือก van แล้วก็ delete แม่งเลย นะครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่า auto เมื่อลงช่อง rear ครับ soul blast หนึ่งนะครับ อ่า เลือก vanguard คู่แข่งนะครับ จะไม่สามารถถูกปลด delete ได้จน end phase ถัดไป ก็คือถ้าเขาไม่มี ride ก็คือยืนอยู่อย่างนั้นแหละ
ซึ่งเพื่อนผมเอามาเล่นละหนุกมาก
อ่า ต่อมานี้เป็นเรียกว่าเป็นของ sup หรือเปล่านะครับ auto ช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเอา drop หนึ่งใบลงช่อง rear ในสภาพล็อกนะครับแล้วก็
อืม
ช่อง rear นะครับ เมื่อตีมันจะอีกฝ่ายไม่สามารถ normal call ได้นอกเหนือจากเกรดศูนย์นะครับก็คือ call ได้ศูนย์
โอเค แล้วเนี่ย
คืออันนี้
แล้วเนี่ย
<laughs> ควายธนู นะครับก็เป็นของเสริม delete เนาะซึ่งก็เล่นได้ทุกสายหรือเปล่านะครับอ่าช่อง van ช่อง rear auto เมื่อเริ่ม battle phase ของแต่ละฝ่ายนะครับเลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบมันจะปรับเปลี่ยน power ของมันให้เท่ากับ power ของ vanguard อีกฝ่าย
อืม
เนี่ย
สมมติเขาเล่น เอ ซี ที ยืนหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี้ยเราก็ก๊อปมาหกหมื่นเจ็ดหมื่นแต่เราน่าจะโดนตีตายก่อนละ โอเค
มา เดี๋ยวดีดีดี
ต่อมาอันนี้เป็นตัวเล่นของลิงขาวนะครับ บอกว่ามาตีถ้า van เป็นเมสยานะครับ บวกห้าพันถ้าบวกแล้วจบ battle มันจะล็อกนะครับ ล็อกตัวเองนะ
ตัวถัดไป <coughs> นี่ของเมสยาอีกใบหนึ่ง
นี้ไอไอเข่า ช่อง van ช่อง rear เมื่อจบ battle นี่มันโจมตี vanguard cost คือ ซี บี หนึ่งแล้วก็เอามือหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกแล้วก็จั่วหนึ่งเทคง่ายๆไม่มีอะไร
ซึ่ง combo นี้แน่นอน
ได้เอามาล่าไอ้เหี้ยนี้ต้นเกม
และเกรดสองก็ลงไอ้นั่นเลย
อ่าต่อมานี่เป็น
แล้วตัวถัดไป
con ช่อง rear นะครับ ถ้ามีการคว่ำใน bind zone หรือใน circle นะครับรวมกันสองใบหรือมากกว่า มันจะบวกหมื่นนะครับก็
เล่นกับดีดีเนี่ย
ตีออกสองหมื่น
เล่นกับดีดีนะ
หรือว่ามันไม่ได้ บอก turn นะก็คือนอก
ล็อกล็อกก็ได้
turn ก็ยืนสองหมื่นได้
โอ้โห
เออ นี่ก็เป็นของเสริม delete อีกตัวหนึ่งเลย อ่า ช่อง van ช่อง rear เมื่อตี hit vanguard ซี บี หนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งเป็น cost นะครับ บอกว่าอีกฝ่ายจะไม่สามารถ normal ride ได้ถ้าไม่ทิ้งมือหนึ่งใบก่อน นะครับ
อืม
ใน ride phase ถัดไป ตอนนี้บอกว่าเมื่อเข้า
ช่องกัน
เมื่อ intercept หรือช่องการ์ดนะครับ ถ้าเป็น wave ที่สี่หรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งนะครับ
โอ้
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เป็นมือแต่จะได้ใช้หรือเปล่านะ อ่ะแล้วตัวถัดไป
อันนี้เปิดห้าสามครับ
เทค
เปิดห้าสาม
ใช่เทคเทควนเทควนอย่างไรเทควนก็ต่างกัน
อ๋อ อ่า ถ้าใน turn มีการ์ดที่ถูกบายคว่ำหรือว่ามีการ์ดที่ถูกล็อกจะบวกห้าพัน
อืม โอเค อ่ะแล้วไปถัดไป
อันนี้ unlock จั่ว ชื่อนี้ turn ละครั้ง
ฮะ
ก็ถึงมันมี
โอเคโอเคโอเค
อันนี้เคยออกมา turn มาแล้วนะครับ อ่า ช่อง van ช่อง rear เมื่อจบ battle ที่มันโจมตีหรือ boost hit van นะครับ cost เอามือหนึ่งใบมาลงช่อง rear ในสภาพล็อกแล้วก็จั่วหนึ่งใบ
อืม ไปถัดไป นี่
ตัวอะไรเหมือนปลากระป๋องเลย เมื่อถูก retire ช่อง rear guard นะครับ bind เกรดศูนย์จาก drop สองใบในสภาพคว่ำแล้วก็ call มันลงมาในสภาพ rest นะครับ call ทำไม
น่าเสียครับ
ทำทำไม
เออ เอ้ยอันนี้เก่งอยู่และอาจจะเก่งในอนาคตหรือเปล่านะครับ มันบอกว่าเมื่อ fighter คนใดก็ตามแต่นะครับ ค้นหาการ์ดจากกองด้วยความสามารถนะครับ ให้ fighter คนนั้น soul blast หนึ่ง นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ คือ meta ในอนาคตมันเป็น deck special board ไง
ไปบอกแบบเยอะแน่นอน
อ่า อันนี้ปลาหมึกนะฮะ
อ่า
บอกว่าถ้ามันอยู่ใน drop ถ้ามันเห็น van อีกฝ่าย delete มันจะโดดออกมาจาก drop ลงช่อง rear
เพื่อนผมเล่นทาโกยากิ
ใช่แต่เว้ย
<laughs> อ่าแล้วไปถัดไป
แต่เป็นตัวเริ่มใหม่ครับ
ต
เริ่มใหัม่
วเริ่มสุดหล่อนะฮะที่ไม่ใส่กัน
ใช่ ไม่ฟอยไม่ใส่ไม่ฟอย
นี่
นี่เป็นคี Sentinel ครับคีสามหมื่น
คีเซนติเนล ไปคีทำไป
นี่คีธรรมดางูไม่มี
อ่า
คีกากากไม่มีอะไร
อันนี้ดอใหม่อันนี้คีใหม่ดอใหม่ใช่ไหม
ต่อใหม่ ไม่ของเก่าเลย
ของเก่าเหรออันนี้
เฮ้ยเออของเก่าหมดเลย
ของเก่าหมดแล้วยกเว้นเซนิเนลก็
เออ อันนี้ดอใหม่อันนี้ฮิวใหม่
ดอใหม่ฮิวใหม่อะ
อ่าแล้วก็
แล้วก็ใช้ดอเก่าฮิวเก่าอยู่ดีอะ
นี่ออเดอร์นะครับใส่แคนไหนก็ได้นะ บอกว่ามันเลือก rear หนึ่งใบนะครับ unlock หรือว่า stand ถ้า unlock หรือ stand จะได้จั่วหนึ่ง อืม
อ่าแล้วก็ควิกชิล
แล้วก็ quick shield สองหมื่นธรรมดา
ควิกชิล แล้ว
แล้ว gift
พวกนี้ก็ ธรรมดาเหมือนเดิม
กิฟได้
gift ให้อย่างละสองนะครับ force หนึ่ง force สองอย่างละสองแล้วก็ protect หนึ่ง protect สองอย่างละสอง
โปรเทคหนึ่งสอง
นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ลิงโจกา
วี บี ที ศูนย์แปด
ขีดหนึ่งนะ
ขีดหนึ่งนะครับ Oracle แล้วก็ Link Joker นะครับ ยังไงก็ ขอฝากติดตามนะครับร้านการแสงเมนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันต่อขีดสองไปละ